Hello สวัสดีค่ะ KKANOON Channel มาอีกแล้วค่ะวันนี้มาพร้อมขนมมากมายเลย เพราะว่าเราไปช้อปปิ้งกันมา เมื่อหลายวันที่ผ่านมานะคะ เป็นขนมจากประเทศเกาหลีใต้นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนดีกว่าว่า ที่หนุนไปซื้อมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะใน คลิป ไปเลย สตรอเบอรี่ไม่มีแล้วอะ ขนมปลารส original ไม่มีเออ
อันนี้เหรอ
ใช่ที่เขากินอะ original อันนี้อร่อยเคยก็กิน
อืม
ราสเบอร์รี่ ทีรามิสุ อันนี้หมดแล้วบอก
อืมมันแค่กล่อง
อันนี้อร่อย
ไม่เหมือนตอนยัดมาในกระเป๋าอ่ะ ไม่ต่าง
มาอันเนี้ยที่เรากินมานั้น สินค้าขายดี
อันนี้เหรอ
ที่เราที่เรากินวันนั้นไงจำได้ปะที่เรารีวิวอะ
อ๋อใช่
นะ อะไร
เป็นไร
มันอยู่บ้าน ใหม่อ่ะ เป็นช็อคโกแลต เดี๋ยวไปรีวิวที่บ้าน เดี๋ยวไปรีวิวให้ที่บ้านนะคะ
อืม
อร่อย สมัยก่อนกินอันนี้ไม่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  อันนี้มีนาที
อะไรอะ
อันนี้มีนาทีเป็นช็อคโกแลตเค็มอร่อย
อะโลเวล่าอ๋อ
มาม่าไม่กินนะ
บอกว่าเดี๋ยวพี่เอากี่พันเด้อชี้พันพัน โอเคตอนนั้นเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ทำไมอยู่เกาหลีถึงอ้วน
เดี๋ยวกูโอนเงินไปให้เลยวันเนี้ยไม่ติดแล้ว
ทำไมอยู่เกาหลีถึงอ้วน
ไม่เอาไม่ไม่เอาเยอะขนาดนี้เอาสองร้อยสี่สิบพอ เอาร้อยยี่สิบวันนี้เดี๋ยวโอนไปให้แป๊บหนึ่งเอาไปพักกินข้าวก่อน
นี่เดี๋ยวต้องไปถ่ายหน้าร้าน
อยากกินอ่ะ
จะนานที่บอกว่าหนึ่งพัน
คิดถึงอ่ะ
ที่บอกว่าหนึ่งอาทิตย์มันจะนานแต่มันจะเที่ยวกูกูบอกสามวันกูก็ไม่เชื่อกู
ทั้งหมดกี่บาท
งั้น
เจ็ดร้อยหนึ่งบาท
หายากแล้วนะ
โอเคค่ะ ที่ร้านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ร้านก็จะเป็นร้านเล็กๆ ไม่ได้ร้านที่ใหญ่มากนะคะ ชื่อร้านว่าโบรา นี่เลย ตามถุงนี้เลยนะคะ ร้านนี้เลย หนุนไปซื้ออะไรมาบ้างน่าจะเห็นคร่าวๆแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอยากมาแกะที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นขนมที่เป็นของโปรดของหนุนเลย มีไม่กี่อย่างหรอกค่ะ ไม่เยอะ เดี๋ยวเราเอามาทีละอันดีกว่า วันนี้เปลี่ยนมุมหน่อยนะคะ มุมเดิมหนุนเบื่อแล้ว เดี๋ยวออกมาทีละอย่าง แล้วก็ใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้จะรู้ว่าหนุนอะชอบกิน Jelly มาก แล้วเราก็ไปจัด Jelly มาแบบ เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า อย่างแรก เอาไหนก่อนดีอะ เอาอันนี้ละกันที่หนุ่มชอบกิน มันเป็นขนม butter wafer ค่ะทุกคน แบบนี้เลย เดี๋ยวหนุนแกะข้างในให้ คือตอนหนุนอยู่เกาหลีอะหนุนกิน กินบ่อยนะ เพราะว่ามันแบบอร่อยอะแบบว่ากินเล่นๆกินอะไรเงี้ยเดินเข้า จี เอส ซื้อกินได้เลย แต่ว่าทุกคนขา ตอนเนี้ยพอมาอ่านจริงๆแล้วน้ำตาลอะสิบสองอะ สิบสองกรัมอะก็เยอะพอสมควร แต่ว่าก็กินนิดๆหน่อยๆได้ค่ะ ชิมนิดๆหน่อยๆ มันจะมาเป็นลักษณะแผ่นแบบนี้ เป็นเวเฟอร์ ป่ะ อุ้ย เนี่ยมันหอมอ่ะ มันละมุนนีมาก butter wafer อันเนี้ย เต็มห้าให้ห้าเลย love เวอร์มาก อันนี้อร่อย อันนี้ บอกแล้วว่าหนูชอบทุกอันเลยจริงๆที่หนูซื้อมาหนูชอบทุกอัน ป่ะ อันนี้เก็บก่อน ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมากินต่อ อย่างต่อไป คืออะไร มันคือคุกกี้ค่ะทุกคน นี่เลย ข้างในเป็นแบบว่าสอดไส้ช็อกโกแลตอีกรอบหนึ่งคือแบบถ้าสมมติว่า เขาจะมีวิธีบอกค่ะว่าถ้าเราจะไปอบหรือจะอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนคุกกี้เยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของดีของเด็ด ป่ะ เรามาแกะกันดีกว่า ข้างในมันจะมาในซอง รูปแบบแบบนี้ แบบนี้เลย ไม่เอ่ย โฟกัสหรือเปล่า มาเรามาแกะข้างในกันดีกว่า กินขนมอีกแล้วอ่ะ มีทำคลิปกินขนมอ่ะ ข้างในมันก็จะเป็น texture แบบนี้นะคะทุกคน เจอแบบนี้เลย จะลองกัดข้างในดู อืม ผมรู้แล้ว ที่เขาบอกว่าให้อุ่นเพราะว่าอะไร ทุกคนดูข้างในค่ะ เห็นไหม เนี่ยมันจะมีแบบความแบบลาวานิดๆอะไรอย่างนี้ ผมเข้าใจแล้ว แต่ที่หนูเคยกินอ่ะ หนูไม่ค่อยอบเลยนะ หนูซื้อปั๊บแกะกินเลย อร่อย โอเค อย่างต่อไปผ่านไปสองอย่างแล้ว อันนี้ดีกว่า เป็นของโปรดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ ตัว Honey Butter Chip ก็คือเป็นเหมือนมันฝรั่งรส Honey Butter นั่นเอง โอเค เราไปชิมอันนี้กันดีกว่า ไปค่ะ แกะยากมากอะ จะได้กินขนมหรือเปล่า โอเค ได้กินแล้วทุกคน อุ้ยหอมอ่ะ อยากให้กล้องมันแบบว่าไม่กลิ่นอ่ะ หอมไหมทุกคน อ๋อ โอ้ หอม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  หืม มีคนข้างๆอยากชิมมาทุกคน ส่งก่อน โอ้ยหอม คิดถึงมากเลยขนมเกาหลีอ่ะ อร่อยไหมคะ โอ้โห อยากหน้าทีนี้ว่าอร่อย เรากินกันต่อ โอเค ไป อย่างต่อไป อันนี้เป็นของมีประโยชน์นิดนึงค่ะทุกคน ธัญพืช ยี่สิบเอ็ด ชนิด จริงๆแล้วเขามีหลายรสนะคะทุกคน แต่ว่าตอนหนุนไปอ่ะ มันเหลือแค่รสนี้นะคะ จริงๆเขามีรสทั้ง original มันม่วง มีสตรอเบอรี่ มีแบบหลายๆรสเยอะมากตอนนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้หนูซื้อมาเป็นช็อกโกแลตนะคะ มาเราไปแกะชิมกันดีกว่า ทุกคนอาจจะรู้จักในนามของแบบว่าธัญพืช ยี่สิบเอ็ด ชนิดในแบบรส original ซองสีเหลืองๆนะคะ ไม่ค่อยเห็นแบบนี้หรอก แต่ว่าอันนี้เขาทำมาใหม่แล้ว เรามาแกะดีกว่า เป็นแบบมินิ ยี่สิบเอ็ด ชนิด เป็น whole grain มีอะไรผสมบ้าง เขาเขียนว่า chocolate grain crispy roll ธัญพืชอบกรอบ ไส้ครีม ช็อกโกแลต มีธัญพืชรวม มีอะไรบ้าง โหเยอะมาก ข้าวกล้อง ข้าวโพด ข้าวขาว ข้าวบาเล่ ข้าวเหนียว ถั่วดำ ถั่วเขียว งาดำ ข้าวเหนียวดำ ถั่วแดง ถั่วลันเตา โหเยอะมาก งาขาว ลูกเดือย คือแบบ รวมแบบว่า เยอะมากจริงๆทุกคน ข้างในถุงมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นมินิ เป็นอันเล็กๆ บางท่านเคยทานอาจจะเป็นแบบว่าแท่งยาวๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นแบบ มินิมินิเล็กๆมานะคะ ไป นี่สอดไส้ช็อกโกแลต ไปเลยค่ะ หืม อร่อยไม่เปลี่ยน เต็มห้าก็ให้ห้าเหมือนเดิม อร่อยอ่ะ อร่อยจริงค่ะทุกคน ไปซื้อตามได้ อันนี้เลย อันนี้ อันนี้ แล้วก็อ่ะ สิ่งต่อไป อันนี้เป็น นนอ่านถูกหรือเปล่านะคะ อันมันเป็นแบบ Binch ไม่รู้อ่านตั้งแต่สมัยอยู่เกาหลีแล้ว เป็น crispy biscuit นะคะ แล้วก็ cover ด้วยช็อกโกแลตอีกรอบหนึ่ง เป็นแบบนี้ให้ลบก่อน เป็นแบบนี้ โอเค ข้างในนะคะ เป็นซองๆ เป็นของลอตเต้นะคะ แกะมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้เลย แบ่งเป็นซองเล็กๆ ไม่เคยนับนะว่ากี่ซอง แต่ว่าหนึ่งร้อยสองกรัม ตีเป็นกรัมแล้วกันเนาะ มันก็จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคน โอเค เรื่องขนมไว้ใจขนุนได้ ใช่ไหม โอ๊ยแกะยาก นี่ค่ะ มันจะมาในรูปแบบแบบนี้ ช็อกโกแลตเหรียญ ข้างหลังจะเป็นคุกกี้นั่นเอง ปะ อือหือ อร่อย ไม่เปลี่ยนแปลง อยากกินไหมทุกคน ไปซื้อตามกันได้เนาะ ขอเวลากินขนมแป๊บนึง สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะมาที่สาม Jelly แล้วค่ะ Jelly นี้มันต่างกันยังไง องุ่น องุ่น แล้วก็อันนี้เป็นรสพีช สามอันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอันแรกกันดีกว่า Jelly ของลอตเต้นะคะ อันนี้ มา เรามาดอง เรามาดอง <laughs> เรามาลองดูดีกว่า จะไปดองอะไร เรามาลองกินดูดีกว่า ว่าเป็นอย่างไร เอาจริงๆ ใครดูคลิปหนูจะแบบเห็นเนาะว่า มีปัญหากับการแกะขนมทุกคลิปเลย แกะให้หน่อยค่ะ อันนี้แกะรอเลยก็ได้ค่ะ เป็นปัญหากับการแกะขนมมาก คืออะไร แกะไม่ออก เอามาก่อนก็ได้ค่ะ อันนั้นเสร็จแล้ว โอเค อันแรกนะคะ เป็น อันนี้เลย ถุงแบบนี้เลย หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อันนี้อร่อยมาก หนูชอบ ชอบมาก love แบบ love มาก เพราะว่าอะไรมันน่ารักอะ texture มันก็จะเป็นแบบนิ่มๆอะค่ะทุกคน แล้วก็เป็นรูปนี้เลย เห็นไหมเอ่ย เป็นรูปอะไรเอ่ย องุ่นนั่นเอง หืม หอมมาก หอมเหมือนเดิม ข้างในแบบนี้เลย ทุกคนจะเห็นหรือเปล่า มันจะมืดๆหน่อยนะคะ อืม ประมาณนี้เลย เอาจริงๆ เต็มห้าก็ให้ห้าเหมือนเดิม love เหมือนเดิม ป่ะ ตัวต่อไป หืม ใครชอบพีชนะบอกเลยแบบ อยากให้ดมอะ ข้างในแบบ พีชแบบหอมมากทุกคน แค่ดมก็หอมแล้วอะ ข้างในเป็นรูปนี้น่ารัก เห็นไหมเอ่ย รูปนี้เลย หืม หอมแบบ คือหอมมากอ่ะ อันเนี้ย แนะนำไปตำเลยจ้ะ ตำด่วนเลยอันนี้ อันนี้ไปตำไปตำ ไป อย่างสุดท้าย หมดแล้วมั้งคะเนี่ย <laughs> มีคนแอบชิมค่ะทุกคน ให้ไปตัด มีการดมแล้วชิมด้วย คืออะไร อันนี้เป็นองุ่นค่ะทุกคน องุ่นแบบว่าเป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นสีเขียวๆนะคะ อันนี้ มันก็น่าจะผสมแบบองุ่นแบบเยอะอยู่ แล้วก็มันจะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ แบบนี้เลย โอเค หืม องุ่นเขียวอ่ะ เต็มห้าให้ห้าเหมือนกันสำหรับคนที่แบบ Jelly lover นะ แบบแบบหนุนอะหนุนชอบกิน Jelly มาก ชอบแบบ ชอบมาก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 ให้เลย สามตัวนี้ ไปตำเลยจ้ะ ค่ะวันนี้ ไปลองดู อย่างอื่นที่เหลือ ลองดูได้นะ ทั้งหมดเลยค่ะ ในร้านอะมีเยอะมากเลยนะ Jelly อะค่ะ แต่ว่าหนุนก็จะเลือกที่แบบ ที่หนุนเคยกินแล้วก็ที่หนุนชอบอยู่แล้วนะคะอะไรประมาณนี้ก็อยากรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เออ ก่อนจะไปซื้อเนี่ย มาดูก่อนว่าแบบเออเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกินได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะคะ ร้านของเขามีหลายๆสาขานะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะแค่สาทรที่หนุนไปอย่างเดียวนะ มันมีทั้งที่เมืองทองก็มีหลายๆที่นะคะ ลอง search หาดูได้เลยโบรามาร์เก็ตโคเรียมาร์เก็ตนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้หนูขออนุญาตไปก่อนดีกว่า ไปกินขนมที่เหลือก่อน มีคนอยากกินแล้ว อยากกินอันนี้ด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวหนุนไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย